อุ้ย ดึกแล้วอู้ ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง เห็นน้ำมันไหล เอื่อยๆครับเดี๋ยวลองมาดักเบิ่งพี่น้อง นี่เป็นยังไง โอ้
ปากคุณแปบ
มีแต่ปลากระจกเสียเนาะบาดแรก ปลามันตื่นไปพี่น้องมันเข็ดใหม่ตกลงไปมาหันตัดใหม่นะ
โอ้
ตึกแล้วอู้
อุ้ยโดดแล้ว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 อุ้ยมัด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 
เอา พี่น้อง
ไปซะสองตัว
3-4 เซนก็ได้พี่น้องสิ ปลาเนี่ยเอาติด
โอ้ติดข้างบน หยอดตึกตึกตึกขึ้นมาเลย
ใหญ่โพพี่น้องเลย พูดเลย
3-4 เซนได้เลยน่ะ
การไปลงบัตรพี่น้อง
นี่ <laughs>
ไปสองตัวว่าหันเนี่ย
คิดว่าจะไม่พ้นแล้วนะยังโดดพ้นอยู่ ขึ้นมาจนคลอดแล้วนั่นน่ะ
ตึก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  เอาไปรุ่นพี่น้อง เขียนยังสี่กับเป็นตังงานจ้ครับอาจจะไปติดดูว่าเป็นยังพี่น้อง ขอให้มาสินะครับ ก็ฝากไปน้ำพี่น้องครับพอได้อยากได้ย่อพี่น้องยอดำย่อขาวกับโปงยงย่อกองแกงกับลูมิเนียมกับทักเข้ามาได้พี่น้อง หรือเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ อยากได้อุปกรณ์ย่อไปยกฟังผลกระทักเข้ามาได้ครับผม สีขาวสีดำหรือจะเป็นเอ็นเกียวก็ สอบถามเข้ามาได้ครับมีบริการจัดส่งคือกันครับผม หายไปอีก เช็คใหม่ครับพี่น้อง มันไม่ พัดมานะครับ
ดึกแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวก็โออยู่
ตัวเดียวก็เอาพี่น้องซ้ำนี่ ไงปัน อันนี้โนแม่นน้ำแดงนะพี่น้องเด้อ ปีนี้จะสิยกน้ำแดงบุทั้งนี้ครับผม น้ำแดงวันนี้มาครับ อันนี้เป็นเขาเปิดประตูน้ำครับ ปล่อยน้ำมาให้คนที่เข็ดหน้าเข็ดหยังนะพี่น้อง แต่น้ำแดงวันนี้มาเลยครับ
ฝนมาตก
นี่มันมาตึกๆอยู่
ป่า วางทับมัน
ฝนมันบ่ตกเลยพี่น้อง แรงขนาดครับ อันน้ำแดงคือมันต้องเต็มทุกคลองเลยพี่น้องน้ำแดงอันนี้ก็บางคลองยังแห้ง คลอง
น้ำแดงต้องขุ่นกว่านี้ เป็นสีขี้ตม
แดงมันต้องเป็นสีแดงเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้น้ำเขาเปิดประตูระบายน้ำครับ เราตัวก็เอาดอกตัวใหญ่ปานนี่ ไป ตึกอุ้ยเกือบ
ถึกแล้วอุ้ยเกือบ
พี่น้องเอ้ย
เกือบบ่ได้
ปาดไป
ปลากระจกไหมตัวปลาใหญ่
พี่น้อง
ตัวเบลอเลยอะ
ปลากระจก โอ
อุ้ย้
ย
โอ้ปลาเขา
โอ้ยพี่น้อง
เปิด
ดึงมาเป็นปลาสอยครับตึกเลย โอ้
ตัวเบลอเลยอะ
ปลาเข้าใหญ่พี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่
อยากให้ส้นย่อได้มันสิเอาอยู่พี่น้อง N20 นี่แหละ
มันโดดสูงโพดมันอยู่หูนู้นพอดีอะ
มันตึกอะว่าหันแต่มันคิดว่าเป็นปลาสอยนะ ก็ยกฝ่าวงัดปานนี้ก็ยังบ่ทันมันอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอของใหญ่สมใจพี่น้องมันเนี่ย
ตัวเบลอเลยอะ เห็นตัวสัตว์เจียวเลย เกาลักตัวเองนี่เอง
ไปเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่เป็น2 โลได้มั้ง
โอ้ เกินอยู่แล้ว
เห็นยอมันตึกแล้วแหละ
คิดว่าปลาสอยบ่คิดว่าสิปลาเก่าสิมาโซ่ตัว ดีพี่น้องมื้อนี้ เห็นแค่เห็นก็มีแห้งยกเลยครับ บ่ส้นตรงหูว่าหันเนาะมันส้นหูก็สิใครอยู่
โดดโอ้ยโดดสูงเกิน
กระโดดสูง
อุ้ยโดดแล้วโดดแล้วอุ้ย ไปซะสอง
โอ้ยเห็นแลนพี่น้องเอ้ย ฟ้าวงัดปานใดก็บ่ทันมัน
โอ้ติดทั้งบน
โอ้ยงานนี่
ทิมหน้า
เดี๋ยวมาทีละเทียมันคุ้มค่ารอพี่น้อง มันตัวใหญ่
หนึ่ง
หนึ่งตัว
ตัวเดียวโอ้สามตัว
สามตัวสามตัว
คิดว่ามีตัวเดียวเนี่ย ก็คือเปลี่ยนไซมาแล้ว <laughs> นี่คือไซตอนแรกๆคือเปลี่ยนไซมาซะ
เดี๋ยวตัวใหญ่กันมา ตึก
ตึกแล้ว
ตึกแล้ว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 
อุ้ย
มันโดดจริง
โดดคักโดดแน่
โอ้ยปลากระจกมันจะมาขักโคตรพ่อพี่น้องเอ้ย
ตัวเบลอเลยนะ
ตัวบุกใหญ่หนึ่ง
ใหญ่ซ้ำปลาสอยพูนละ ถ้าใครหมักปลากระจกนี่โง่
โอ้ย
โดดแล้วอุ้ยโอ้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 หมด
โอ้
โอ้ยไปบักหลายตัว
ยพี่น้องเอ้ย
ไปตั้งหลายตัว
เลี้ยงเรือให้สามตัวพี่น้อง โอ้ยมันมีแต่รุ่นนี่เลยปลา
รุ่นนี้
นี่
โดดให้ คนละทิศคนละทาง
เอาบ่ทันมัน
ขนาดขึ้นมายังสูงเลยยังโดดอยู่
ยังโดดไปอีกพี่น้อง
จนจะพ้นน้ำละ
ไปรุ่นน้ำกันพี่น้องว่าได้ห้องตาม ไปรุ่นเอาเร็ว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 สิว่าอีกแล้วนะ
มันยังไม่ทันเร็วๆ
ก็ฝ่าเร็วอยู่พี่น้องเอ้ย เอาบ่ทันมันอีหลี
กระโดดคักโดดแน่โอ้ยปลายังมาบวน มาเขาย่อ
หายไปอีกวัน พี่น้องเอ้ยคุณละ
ปลากระจกไหม
อันบ่หายคือปลากระจกอยู่ละ
ขาวจั่วบัวอยู่
ตึกแล้ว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 
ตึกแล้วโอ้ย
ตึกแล้วบ่พลาดบ่พลาดรอบนี้บ่พลาด
โอ้
ว่าตึกนี่ฟ้าแล้วพี่น้อง
ฝ่าอะไรเด้
สังเกตขานะพี่น้องอันยอดตีงเราต้องงัดเลย จะได้ตัวปลานะครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ครับปลาบนพ่อเพิ่นพี่น้อง <laughs> ไปส่งเพิ่น ปลาสด ปลาแห้งก็
ปลาแห่งกะล้อจอย <laughs> ไม่มีปัญญาทำให้ได้
แนวแนวนอนบ่ได้พี่น้องแดดเช้ามันแดดนะครับแต่ยามบ่ายมากก็
คึม
ครึ้ม ในเที่ยกับฝนลิ้นมานี่ ตกบ่แห้งดอกตกบ่ขี้ข้านนี่ ตกบ่ให้เฮ็ดหยังนี่ครับ หายไปอีกบาน นี่แหละพี่น้อง
ตึกแล้ว
ตึกแล้วตึกแล้ว
ตึกแล้วอุ้ย ผ่านไปหนึ่ง
สองตัว หายไปสองตัว
บ่เห็นไอ้ตัวนี้มันโดด
ตัวนึงออกทั้งผีตัวนึงออกทั้งผี
<laughs> เห็นแต่ไอ้ตัวฝั่งนี้ไง
สองตัวพี่น้อง ไป พลิกไปเลยบางหัน
ตึกแล้วอุ้ย
ไปเลย
ตัวเบลเลอร์
แต่ส่วนมากมันมาสิ ใครพี่น้องเป็นฝูงครับอาจสิโดนๆมาเสียแต่มันก็เป็นมาเป็นฝูงนะ ก็ได้ห้องตาม
เห็นยอตึกแล้วล่ะ
มันสิขึ้นมาเคืองย้อนมันยังไงอยู่
ยังไม่โดดเลยนะตอนแรก เห็นยอมันตึกเลย อุ้ย อุ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้
มาเป็นคู่ด้วย โอ้ไปตัวหนึ่ง
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยคนเกือบตกน้ำ มันกระแทกยอไหม
โอ้
มันมาสองตัวดูนะ
โอ้
ออกไปตัวนึง
เกือบตกน้ำพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยมาคู่ครับเนาะมีตัวเดียว
เออตอนแรกเห็นตัวเดียวที่ไหนได้มันโดดไปตัวนึง เบาเบาเบาค่อยๆหย่อนลงไป
เกือบ
เกือบไปได้ เกือบมันเกือบตกน้ำ
มันเกือบอะไรพี่น้องเกือบตกน้ำ
โอ้ยมาสองตัวเลยอะ ตัวซ้ำกันเลย ออกไปตัวนึงไหม
อ๋อเดี๋ยว ตัวรุ่นเดียวกันเลยครับ
เออซ้ำกันเลยนะ
นี่มันปลาสอยที่แรกตึกนะ
เออเห็นอยู่ตึกแล้วล่ะ
ไอ้ตัวนั้นกระโดด
ถ้ามัน
โดดสูงสำเร็จ
โดดชนตัวนี้ก่อนแล้วก็ไม่กระโดด
โดดชนกลับมาโดดไปอีกบานนี่
อืม
คนมันสิตกน้ำพี่น้อง หันบ่ได้เหยียบนี่ ไปคักๆนี่
<laughs> โอ้ยสองตัวเลยอะ ตอนแรกคิดว่ามีตัวเดียว
โอ้ ครูพี่น้องเก็บเป็นหนึ่งมันนี่
ดึงแล้วอุ้ยอู้
โอ้ยพี่น้องนึกว่ามันปลาไง
โอ้ย ตอนแรกคิดว่าปลาตัว
ตึกขนาดนี้เนาะ
แตกแซ่เลยอะ
โอ้ยนึกว่าปลา โลพี่น้อง คือว่าปลาเนี้ยเรามันหันตึกขนาดนั้นแห้งนะ
ยอนี่ตึกสั่นสะเทือนเลยอะ ไม่คิดว่าจะฝูงใหญ่ขนาดนี้
ใจเอาแล้วได้ปลาใหญ่อีกแล้วเนาะ เจอฝูงใหญ่พี่น้อง ปลาเข้าก็พอแล้วมันเนี่ย
<laughs>
ปลาซอยก็ พอฝูงแล้วครับ ปลายีสก
พ่อสองตัวเลย
พอสองตัวเหลือปลากาย ปลาสวาย แต่ว่านี่เขียนมองนี่คือปลากำพี่น้องปลากา
อย่าไปพูดถึงมัน <laughs> มาอีกฝูงหนึ่งบ่
มันจะบ่ติดหรอกพี่น้องไปอะไร มันก็สิเราต้องจอบบ่บาน มันบ่แม่นว่า ติดทุกรอบอะนะ
จะมาเป็นทีที
มันจะมาเป็นที่ๆครับ บางทีก็ โดนบ่ได้มา
มีฝูงนี่แหละใหญ่ที่สุดเนี่ย
ณตอนนี้นะครับแต่ว่าตอนหน้าบ่ฮู้กัน
<laughs> ดึงแล้ว นี่
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
คิดว่าจะมาหลายตัว
ทุบไปก่อน มันตึงแล้ว
อุ้ย ไปเลย
แตกบ่หัวแตกบ่ ต้นปูนบางแห้งนึงพี่น้องเอ้ย ห้อยนะ เกล็ดยังติดอยู่พี่น้องเอ้ย พุกว่าซั่น ตาย หัวโน่หัวแตกบ่นี่พี่น้องเอ้ย
โดดอย่างเดียว
ปลาสอยนี่นะ
คงจะมึนไปอีกนานนะ
ปวดหัวครับมึง
ปลายังวิ่งออก
ปลายังออกไปละ
ปลายังคือแลนออกไปจืด หายไปเลยบอกปลาสร้อยนี่
เออมา มันติด
อือหือ
ตึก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 
ดึกแล้วอู้
โอ้ยพี่น้อง โอ้ ปุ่มละโลปุ่มละโล
โอ้ยจะหัก
งอเลยนะ
ดัดมันใหม่ เปลี่ยนมาใหม่เถิดเอาไอ้ที่มาทำใหม่นั่นมาใส่
บ้านที่เก็บไปตาน้ำก็เก็บไว้แล้วพี่น้อง อันนี้มันตักปลาสอยมันก็มีปัญหาดอก โลกลัวพี่น้อง มีแต่รุ่นนี้แล้วเนี่ย ง่ายๆนะครับ
เออ ดัดมันเถอะ
โดนๆมาเจออะไรรุ่นครับผม
ไม่ใช่หรอกทำให้ตักปลาสอยนาแรงซื้อได้นี่
รุ่นห้าไปง่ายมากอีกพี่น้อง มันป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนอยู่นี่นะ
น่ะ
นั่น
งับอย่างแรง
มาโลดเอา N20 นี่งัดโลดละ มันจะหายไปอีกสิพี่น้อง เนี่ยมันสิบ่ติดแบบ
เอาล่วงเลย
ติดทุกรอบมันเสร็จนะครับมันโมแมนฮะ
มันจะหายไปพักนึงแหละ
หายพักเทียกับพัก
พักใหญ่
พักใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย
ๆแล้วก็จะมาใหม่ เดี๋ยวพักย่อยๆไปเลยแหละ ไม่ใช่ว่ามาติด ดูได้เหรอ
สิมาเป็นฝูงขึ้นยังเสร็จนะพี่น้องแล้วก็หายไปอีกประมาณ10
10 เทือ
เทื่อเทื่อบ่ได้ปลาเพราะตัวมีคือกันครับ
เกือบ20เทือก็ยังมีเลย
มันจะโดนคือกันพี่น้อง มันจะต้องใจเย็นกับมันนะครับมันเพราะยังมีความหวังอยู่ครับ แม่นคนใจร้อนคือสิกลับแล้วพี่น้องคือสิบ่ได้ดอก เพราะมันโดนเทื่อก็โดนอีหลีครับว่าสิได้ครับ
โดนโดน
ว่าสิได้ นี่คือจังซี่แหละพี่น้องนี่
หายไปยัง
ขายอสั้นบ่คือเงียบแท้ตึ๊ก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 
บอ ตะเพียนหน่อย
แต่เทียนหน่อยพี่น้อง ผมมันตึกอยู่นะ
แต่ขายอคือมีสั่นดึกๆถ้ามาเป็นฝูงขายอจะสั่นสะเทือน
เดี๋ยวปลาซอยมันเป็นฟูมันสินั่น
แบบสั่นสะเทือนหมดเลยแหละ
มี ตัวหนึ่งโดดโซ่ก่อนพี่น้องไปก่อน เต็มอันนี้พี่น้อง นี่ตัวใหญ่พี่น้องปลามันเอ้าลืมแกะนี่ ปลาสอยกับตัวงามอยู่ครับมัน
มันขาดแล้วมั้ง นี่ดิ เอ้า โอ้ย
เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ยเกือบตกน้ำ
ยังเป็นอยู่เลย
มันคลองไก่บ้านเนาะ
เลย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  เลยเลย
ก็สิหล่นแล้วพี่น้อง เต็มซ้ำนี่แหละเทบ่หมดดอก เดี๋ยวมาคู่หนึ่งพี่น้อง โอ้น้ำ นี่ครับตัวปลาสอย
ตัวใหญ่ๆ
ครับน่าจะประมาณ 6-7 โลได้อยู่พี่น้องมันสบปลาสอย ครับเบิดแห้งกลับบ้านก่อนพี่น้อง ครับ อันนี้ก็สิ
โอ้2 โลได้แล้วเนี่ย
เกือบ2 โลพี่น้อง นี่ครับ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม